ไอ้ยะอะยกได้ยกยกได้ยก มา อยู่เย็นเป็นโสดอย่างนี้ ไม่มี แฟนก็ไม่ตายอยู่กินคนเดียวอย่างนี้ ก็ดี happy จะตาย ไม่ใช่ไม่มีใครเอาแต่เจอขี้เมาเจ้าชู้วุ่นวาย บ้างดูดีมีสไตล์แต่พอคบกันไปหล่นกลายเป็นชะนีไอ้ ไม่มีแฟนมานานนมเนโซซ้ำจำเสก็โอเคดี กลับดึกได้เต็มที่ข้างในไม่มีคำถามกวนหัวใจ ไม่มีแฟนเป็นลาภอันประเสริฐ สวยเลิศเชิดโสดเข้าไว้ อยู่เย็นเป็นโสดอย่างนี้ ไม่มีแฟนก็ไม่ตายอยู่กินคนเดียวอย่างนี้ ก็ดี happy จะตาย อยู่เย็นเป็นโสดอย่างนี้ ไม่มี แฟนก็ไม่ตายอยู่กินคนเดียวอย่างนี้ ก็ดี happy จะตาย มา
เดี๋ยวมันหยุดมันต้องปึ๊กนี่หยุดมีปึ๊กปึ๊กปึ๊กมีขลาอย่างนี้ด้วย โอ้โหสวัสดีกันหนูเล็กขา
มันจะหยุดให้ตรงห้องนั่นแหละแต่มันไม่ตรงพอไม่ตรงก็แก้เขินไปแบบ
อ๋อตลกเลยรู้ทางกัน
จะบอกว่ามีคนหัวเราะหนูค่ะ
ใช่ค่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยค่ะไอ้ตัวเนี้ยค่ะ
ทำไมปอไปหัวเราะหนูเล็กเขา
ผิดท่อนนึงค่ะแล้วมันก็หัวเราะค่ะ ผมยังไม่รู้เลยว่าหนูร้องผิดอ่ะ
ใช่
ผมร้องตามอยู่ไง
มันร้องตามแบบอ้าวเฮ้ยหนูเล็กร้องผิด
เนี่ยเต้นซะกระโปรงชุดยับหมดเลยอ่ะซื้อมาตั้ง1,200,000
1,200,000 1,200,000
ร้านแรกเขาไปขายไปได้1,200,000ร้านแรกเขาไปขายไปได้1,200,000อ่ะ
ไม่ได้ฟังคอมเมนต์กรรมการมานาน วันนี้น้องหนูเล็กเป็นไงบ้าง
โถพี่ หนูถามจริงถ้าใครมาแข่งกับหนูเล็กใครอยากจะเจอกับมันใครอยากจะปะทะกับมันล่ะ
ได้ทุกทางเลยอ่ะเพลงหวานเขาก็มาเพลงเร็วเพลงเร็วนี่นะเนี่ยเขาฉลาดไงแล้วนักแสดงนะครับถึงได้บอกว่าลืมเนื้อผิดเนื้อเนี่ยคือเขาเอาอยู่คือเขาไหลลื่นไปได้ตลอด
เวลาคนร้องผิดแต่ว่าเนียนจนคนไม่รู้เนี่ยถือว่าเก่งไง
เก่ง
เฮ้ยเมื่อกี้ที่บอกว่าปอขำหนูเล็กที่นั่นแต่พี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ
เอาไม่รู้สึกเหรอคะ
ไม่รู้มันเนียนมาก
เป็นนักร้องยัง ไงนะเป็นนักร้องยังไงนะ เป็นนักร้องยังไงนะไม่รู้
เฮ้ยกูเป็นนักร้องยังไงวะ
แล้วตรงไหนอ่ะ
อ้าวนี่พี่ลงก็ไม่รู้
ไม่รู้ เป็นตลกยังไงเป็นตลกยังไง
ไอเอ็มเหรอวะ
อ้าวเหรอไม่รู้
เป็นลิเกยังไงเป็นลิเกยังไง
นี่เขาก็ไม่รู้
อ้าวเป็นคนหล่อยังไงอ้าวเป็นคนหล่อยังไงวะ
โอ้โห